เวลา 16:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังค่ายลูกเสือวชิราวุธอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีในการนี้ทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระดำเนินไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือไทยขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 จากนั้นเสด็จไปยังพระพลาพิธีในการพระราชทานเหรียญลูกเสือสรรเสริญประจำปี 2563 จำนวน 3 ราย เหรียญลูกเสือสรรเสริญประจำปี 2564 จำนวน 3 ราย พระราชทานธงคณะลูกเสือแห่งชาติแก่สำนักงานลูกเสือแห่งชาติผ่านนายกรัฐมนตรีในฐานะอุปนายกสภาลูกเสือไทย พระราชทานธงลูกเสือกรุงเทพมหานครแก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและพระราชทานธงลูกเสือประจำจังหวัดแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้แทนจำนวน 76 จังหวัดซึ่งนับเป็นครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ได้มีการพระราชทานธงประจำจังหวัด แล้วทรงเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 ในการนี้พระราชทานพระโอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าน่าชื่นชมอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าคณะลูกเสือมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติงานให้บังเกิดผลตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้นับแต่กิจการลูกเสือถือกำเนิดขึ้นเยาวชนลูกเสือผู้มีจิตอาสาได้มีบทบาทอย่างสำคัญในการบำเพ็ญประโยชน์ในด้านต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมส่วนรวมด้วยความเสียสละความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความปรารถนาดีอย่างสุจริตจริงใจเสมอมา นับได้ว่ากิจการลูกเสือเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นโอกาสในการสร้างสมคุณลักษณะประจำตนให้เยาวชนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพผู้จะสามารถสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองได้ต่อไป ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกันว่ากิจการลูกเสือไทยสามารถยังประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ดีสังคมทุกวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาลูกเสือจึงจำเป็นต้องปรับตัวและพัฒนาตนเองทั้งในด้านความรู้ความสามารถความคิดและวิจารณญาณตลอดจนทักษะความเชี่ยวชาญต่างๆให้เพิ่มพูนก้าวหน้าทันโลกทันเหตุการณ์อยู่เสมอ เชื่อได้ว่าหากลูกเสือทุกคนมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติให้ได้ดังนี้รวมทั้งประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยและธรรมเนียมของลูกเสืออย่างแน่วแน่แล้วแต่ละคนย่อมสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ตนแก่สังคมแก่ประเทศชาติได้สมกับอุดมการณ์ของลูกเสืออย่างแน่นอน ธงลูกเสืออันเป็นเครื่องหมายแทนชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งมอบไว้แก่ท่านในวันนี้ขอให้ทุกท่านถือเอาเป็นเครื่องเตือนใจให้ยึดมั่นและตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนดังที่กล่าวคือเป็นผู้สร้างสรรค์และรักษาความวัฒนาผาสุกให้แก่ชาติบ้านเมืองของเราสืบไป สำหรับการดำเนินงานกิจการลูกเสือสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้ดำเนินงานให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติลูกเสือพุทธศักราช 2551 ข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาตินโยบายของคณะลูกเสือแห่งชาตินโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการทุกประการเพื่อปลูกฝังฝึกฝนอบรมและพัฒนาเยาวชนของชาติให้มีคุณภาพยึดมั่นในอุดมการณ์ของลูกเสือให้มีความรักความศรัทธาในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รวมทั้งรู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคมอันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญในการส่งเสริมให้เยาวชนไทยเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปในอนาคต ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นองค์พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักสูตรและตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานแก่คณะลูกเสือแห่งชาติซึ่งสำนักงานลูกเสือแห่งชาติร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัด 77 จังหวัดได้ร่วมกันขับเคลื่อนการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือและการฝึกอบรมลูกเสือ โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือผ่านการอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจำนวน 10,993 คน ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจำนวน 180,000 คน มีสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ 4,802 แห่งซึ่งมีโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานที่ออกบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมหลังจากอบรมแล้ว 14,400 โครงการทั่วประเทศ
น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าคณะลูกเสือมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติงานให้บังเกิดผลตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้นับแต่กิจการลูกเสือถือกำเนิดขึ้นเยาวชนลูกเสือผู้มีจิตอาสาได้มีบทบาทสำคัญในการบำเพ็ญประโยชน์ในด้านต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมส่วนรวมด้วยความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความปรารถนาดีอย่างสุจริตจริงใจเสมอมานับได้ว่ากิจการลูกเสือเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นโอกาสในการสร้างสมคุณลักษณะประจำตนให้เยาวชนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพผู้ที่จะสร้างความมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองได้ต่อไป ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกันว่า กิจการลูกเสือไทยสามารถยังประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ ประชาชนได้อย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามสังคมทุกวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ลูกเสือจึงจำเป็นต้องปรับตัวและพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านความรู้ความสามารถ ความคิด วิจารณญาณ ต่อจนทักษะความเชี่ยวชาญต่างๆ ให้เพิ่มพูนก้าวหน้า ทันโลกทันเหตุการณ์เสมอ เชื่อได้ว่าถ้าทุกคนมีความตั้งใจปฏิบัติให้ได้ดังนี้ รวมทั้งประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยและธรรมเนียมของลูกเสืออย่างแน่วแน่แล้ว แต่ละคนย่อมสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคง ให้แก่ตนให้แก่สังคม สมดังอุดมการณ์ของลูกเสืออย่างแน่นอน